ไปครับวันที่สามใช่ปะเอ้า
วันที่สามนี่ใครยังไม่นอนอ่ะ
เอ้า แล้วใครมันยังไม่นอนอ่ะ
ไม่รู้กูนอนแล้ว
วันต่อมานะครับผมวันที่สาม
อืมลงไปเลยครับของ
เราจะไปยังไงครับ
วัน วันสุดท้าย
วันสุดท้ายเราต้องเอาตังค์ถึงเท่าไหร่ สามพันไอ้สามพันวิว
เริ่มทำสามพันวิ
กล้องนะครับเราจะเป็นตากล้องเหมือนเดิมหรือใครจะเป็นตากล้องก็เอาไปเลยครับ คุณตากล้องเอาไปเลยพี่
เฮ้ยเนี่ยไปฉายฟรี
ตากล้องเอาไปเลย ใครเป็น
เฮ้ยไปเลยตากล้องอ่ะ
ได้เลย
ไปไปเลยไหม
เรามีเงินสามร้อยเราจะซื้ออะไร
ร้อยเดียวไม่ใช่เหรอ
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่
ไปเราจะลุย
มีมีไม้ป่ะ
เออมีไม้ป่ะมีไม้ป่ะมีไม้ป่ะ
เฮ้ยนี่ไงบูมมิกซ์เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ไปเลย
ว่าดิกูถือไม้ให้
บูมมิก ใครถือไม้
เดี๋ยวกูถือให้
กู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 
เออถือไป
อุ้ย เฮ้ยคอนเทนต์นี่คอนเทนต์
อืมถือไปฉายให้
ไหนอ่ะ
ไหนอะ
เฮ้ยไอ้
ใครตะกล้องไง
มึงถือดีดี
ใครใครตะกล้อง
เฮ้ย
ถือดีดี
บักเฮ้ย
บัคเฮ้ย
เฮ้ยถือดีดี
ก็ได้ถือดีๆแล้ว
อ๋อ
อยู่ที่ใครอ่ะ
โอเคอยู่ที่เดียว
อ๋อ
ถือไม้ดีครับเอ้าทำไมไม้มันบักอ่ะ
อ๋อ
เก็บเก็บไว้กันเก็บไว้กัน
มาครับ
ต้องกดเปิดไมค์ไหมหรือว่าไมค์มันทำงานอัตโนมัติ
อยู่กับ Content Warning นะครับผมวันที่สาม เย้ถือไมค์
เย้ถึงไมค์
ฮะ
ไปน้อง
ต้องกดคลิกป่ะต้องกดคลิกป่ะ
เปิดคลิปก่อนเปิดคลิปก่อน
ใครใครเปิด
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับการล่าสัตว์ประหลาดวันที่สามนะครับผม เราก็มีนายเคนเหมือนเดิมนะครับซัมบอยแล้วก็น้องวิวนะครับวิววี่ วันนี้เรามีไม้ด้วยครับผมไม้ตัวใหม่นี่ครับกับคนถือไม้คือซัมบอยครับ ไปครับวันนี้เราก็ไปลุยกันอ้าวเฮ้ย
อืม
ไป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 
ไป
เฮ้ยนี่นี่เอา
ไปคนถือไม้ไปเว้ย
ไปเส้นทางใหม่
ต้องกดคลิกป่ะ ใช่ป่ะ แต่ว่ามันทำงานอัตโนมัติ
ไอ้รอรอตะกล้องมา
ไปไป
โอ้โหที่แคบ
คืออะไรอ่ะ
ทำไม โอ้ไม่แม่งกาก
ถือไป
ใครถือไม้วะ
โอ้โหทางแม่งยาว
รอตามอยู่ครับพี่
นี่ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เลย
ไหนเอ่ย
ยังไม่เจออะไรครับ เอาออกข้างนอก
ไม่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 ข้างนอกมันก็มีผี
แต่แม่งอย่างมืดเลยจออะ
เออทางนี้ไม่อย่างมืด
อ่าลงลงก็ได้ลงก็ได้
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมขวาขวา
ไหน
ขวาขวานี่ไงโอ้โหไปเดอร์แมน
โอ้เราตอนนี้เราอยู่กับแมงมุมนะครับเฮ้ยแมงมุมมันเล็งผมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลย
ตัวนี้อะไรวะ
ดูดิครับนั่นมันคืออะไรครับน่ะ มีทั้งแมงมุมมีทั้งอะไรอุ้ยพ่นใหญ่ด้วยเป็นไง
ไอ้มัน ยอมสัตว์ประหลาด
พ่นใหญ่ด้วยจังหวะนี้นักนักนักถือไม้โดนนะครับผม เอ้านักถือไม้ตายยัง
ไอ้ไปสัมภาษณ์กันดีกว่า
ไม่ตายนะครับอันนี้เขาอาจจะเป็นมิตรนะครับผม มิตรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
อันนี้โอบกอด โอบกอดด้วยความอบอุ่นเนี่ย
นี่ครับเขาถือไม้สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์แมงมุมไงสัมภาษณ์แมงมุมหนีครับจังหวะเนี้ย
โอ้โหเสียงแม่งเสียงดัง
เฮ้ย เฮ้ยสิ่งที่จะเดินอ่ะ
เสียงอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะไม่ใจ
ตอนนี้เราก็หนีเหมือนเดิมนะครับผม หนีแมงมุมนะครับ
ไปที่อื่นเถอะคนเยอะ
ตอนนี้เราเพื่อนหายไปคนนึงนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนไปไหน
เออ
เฮ้ยไอริวไปไหนอ่ะ
กูอยู่นี่
อ่ะแล้วใครหายอ่ะ
เขียนหาย
เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเคนไปไหน
เอ๊ะลงลงดีกว่าลง
ตารางวะ เพื่อนเคนหายครับตอนนี้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เราก็เจอเหมือนเลเซอร์อะไรสักอย่างนะครับผมเราต้องผ่านไปโดยการกระโดดนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับผม เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เราเจอแมงมุมอะไรข้างบนอีกแล้วครับผมตัวอะไร เราซูมได้ไหมซูมได้ ว้าว
อย่างนี้นะ สอบถามแล้วกันเฮ้ย
รอเฮียอะไรไปดิ
หนีเรียบรออะไร
รอเฮียอะไรไปดิ เฮ้ยแล้วคนที่เหลือ <laughs> คนที่
ไม่ใช่
คนที่เหลือ
มันไม่รอด
เอ่อเรามาอัปเดตข่าวครับผมตอนนี้เราก็เหลือสองคนครับซัมบอยกับเจ้าไม้นะครับผม สักครู่นะครับผม ตอนนี้ทางออกเราหาไม่เจอนะครับอ่ะแบตหมดแล้ว
เอาวิววิ่งยาว
ทางออกอยู่ไหนอะ
วิ่งยาววิ่งยาว อะไรนี่
ไม่สองตัวนู้นไปไหนไปไหน
ตายแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกปะวะ
อันนี้มันทางเก่าไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บ เก็บเก็บไฟไว้เก็บไฟไว้
เราออกซิเจนเราจะหมดตายกันหมดนะ
ยังยังยังถ้ากลับทางไหนจำได้ไหม
นู่นนู่นทางขวานู่นเราเราต้องเข้าข้างใน เฮ้ยจอมืดแป๊บนึงนะครับ ไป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 
เฮ้ยติดใหญ่ นี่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 แฝงนี่
เฮ้ยออกซิเจนมันจะหมดจะตาย เอาเกมเงียบแล้วฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ
เฮ้ยเฮ้ย้
ย
สองไฟสองสองไฟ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  ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้ สวย
ไปเร็ว เราเดินมาจากทางนี้เรารู้จำได้
นี่นี่กระโดดได้ปะ อ๋อ
มันนึงจอมืด ไปเร็ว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 
เฮ้ยรอดเว้ย
เฮ้ยเสียงอะไรข้างนอก ตอนนี้เพื่อนก็หายแล้วนะครับ เอ้าไอ้สองคนน่ะ
แล้วตายจริงด้วยนะ
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วไอ้สองคนนั้นมันตายจริงอ่ะอันนี้อ่ะ
ทองตอนนี้แหละเฮีย
เอ็งไปไหนมาเนี่ย
อ๋อนี่ไง
กูโดนยายแมงมุมกับโดนตัวระเบิดไง
มึงไปไหนมามาดูมาดูมาดู
ไอ้อย่างฮา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับการล่าสัตว์ประหลาดวันที่สามนะครับผม เราก็มีนายเคนเหมือนเดิมนะครับซัมบอยแล้วก็น้องวิวนะครับวิววี่ วันนี้เรามีไม้ด้วยครับผมไม้ตัวใหม่นี่ครับกับคนถือไม้คือซัมบอยครับ เฮ้เฟลลี่เฉยลุยกันเฮ้ย โอ้เราตอนนี้เราอยู่กับแมงมุมเฮ้ยแมงมุมจะเล่นผมเอ้ย เฮ้ย
เออ
ไอ้ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูโดนใจ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ดูดิครับนั่นมันคืออะไรครับน่ะ มีทั้งแมงมุมมีทั้งอะไรอุ้ยพ่นใหญ่ด้วยเป็นไง
ไอ้มัน ยอสัตว์ประหลาด
พ่นใหญ่ด้วยจังหวะนี้นักนักนักถือไม้โดน เอ้าถ้าสุดไม่ตายไม่ตายนะครับอันนี้เขาอาจจะเป็นมิตรนะครับผม
ไอ้ก็สัมภาษณ์กันดีกว่า
มิตรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
อันนี้โอบกอด โอบกอดไปความอบอุ่นเนี่ย
นี่ครับเขาถือไม้สัมภาษณ์สัมภาษณ์แมงมุมไงสัมภาษณ์แมงมุมครับจังหวะนี้
ไอ้เป็นพันวิวอะ
ตอนนี้เราก็หนีเหมือนเดิมนะครับผม
เยี่ยพันวิวแล้ว
หนีแมงมุมนะครับ
ไปที่อื่นเถอะคนดูเก่ง
ตอนนี้เราเพื่อนหายไปคนนึงนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนไปไหน
เออ
เอ้ยแม่งดังจริง
เฮ้ยอันนี้เราก็เจอเหมือนเลเซอร์อะไรสักอย่างนะครับผมเราต้องผ่านไปโดยการกระโดดนะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับผม
เห็นช็อตที่ใครมันโดนดึงไว้ด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
เราเจอแมงมุมอะไรข้างบนอีกแล้วครับผมตัวอะไร
เฮ้ย
เราซูมได้ไหมซูมได้ ว้าว
อย่างนี้นะ สอบถามแล้ว
เอ่อเรามา
เฮ้ย มีใครเมนว่าเดลต้าวะ
ไหน
นั่นไงสัตว์
ชิบหายแล้ว
เดลต้า เดลต้า ฮ่าฮ่าเดลต้าหัวเราะ หัวเราะเยี่ยริวเยี่ยริวโดนดึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย พันสี่
พันสี่เอาเรื่องว่ะ
เป็น
ไอ้ฉากต้นนั่นไงคือระเบิดตายอ่ะ
เอาใหม่อะเรา เราเราใหม่ได้เราใหม่ได้
ไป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 เอาใหม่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 
ไม่ไม่กูจะไปนอนแล้ว
เอาเอา จบแล้วครับคุณริว
จบเลย
จบจบคืนนี้พวกกูไปนอนเลยเนี่ย
จบครับไอ้น้องมึงต้องมาต่อแล้วว่ะ
เออน้องต้องมาต่อแล้ว มาสานต่อไอ้เหี้ย
สลับตัวไหม อะไรอะ
สงสัยไอ้น้องต้องมาต่อว่ะเพื่อน
เออลงมา
น้อง
เราแป๊บนึงเราแป๊บนึง
มาดิโดนกวาดตูด
อันนี้คืออะไรมันจบแล้วเหรอ
นี่
เออเราเราเรา fail เรา fail
โอ้โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
โอเค ไปละ
เรียบร้อยออกไปหนึ่งนะครับไอ้น้องมา
แป๊บนึงกูตีบอสกันเคนอยู่
อันนี้คือมันเริ่มใหม่ป่ะหรือต้องหาอะไรใหม่
หืม
เดี๋ยวว่าเริ่มใหม่
มันก็หา
อ่าเริ่ม เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มันจะโหดขึ้นปะไม่โหดไหม
ไม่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 
ก็เหมือนเดิม
คือมันมันจะสุ่มมันจะสุ่มตามวัน บางวันมันก็ดีบางวันมันก็แบบเจอแต่เครื่องปั่นเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ
อืม
แต่วันที่สามนี่เฮี้ยจริง
แต่ภารกิจเราอ่ะคือไอ้เนี่ยทำให้ครบสามพันวิว
โอ้โหเมื่อกี้พันสี่เยอะนะ
เมื่อกี้ถือว่าเยอะเยอะมากๆเลย
ใช่
อือฮึ
มันไปเด้งตอนที่เจอไอ้ตัวระเบิดอ่ะ
<laughs> เป็นถ่ายไม่ทันตอนระเบิดอ่ะ
มันมีมันมีเสียงระเบิดอยู่แล้ว
โดนไงลอยนงอ่ะยังเปิด
มันมันเปิดคลิปเก่าได้วะ ไม่ได้ ปอเพื่อนรออยู่
กำลังเข้า
เย้พี่ปอกูมาแล้วจังหวะเนี้ย
เย็ดเสียงตัวที่แตก
เดี๋ยวให้เยี่ยปอถือกล้องให้เยี่ยปอถือกล้อง
อ๋อ
ตากล้องตากล้องตากล้องตัวจริง
<laughs> ไอ้เหี้ยปอเป็นตากล้อง
เปลี่ยนตรงนักแสดงอาวุโส
ไหนอะไม่เข้าไงอ่ะ
ต้องอินไว้ไอ้น้องไอ้ไอ้เคน
ก็หนึ่งกูลองเชิญแป๊บ
หาทำรูปหน้าอื่นมันนึง
เดี๋ยวมันไม่ต้องอินไว้ก็ได้นะเหมือนแบบแค่กด กดอ่า shift กับ Tab แล้วก็กดจอยเพื่อน
มันนึง หาอักษรอักษรหน้ามันนึง
แต่อินไว้ก็ได้
เอ้เขามาแล้ว
แล้วแล้วพิมพ์ชื่อไงวะ
ก็พิมพ์เลขปกติ
ฮะ
อี วี อะไรก็ได้
ตรงไหนตรงเนี้ยนะ
อืม
เอ๊ะ
<laughs> แย่งเลย
อ่าชื่อนี้เฮ้ยหลบดิหลบเออชื่อนี้เป็นไงวะ
ชื่อฮี มึงเปลี่ยนเป็นตัวอักษรแนวนอนดิ กดหมุนน่ะ
ไม่ได้เหรอ่ะ
กดหมุนได้หมุนได้ตรงขวากดหมุนดิ
นี่ไง
ลองก๊อปปี้วางได้ปะ
เออไม่น่าได้
ต้องลอง
เอาฟ้าปั๊มดีกว่า
ผมสีเขียวครับ ฟ้าสามใครฟ้าวะ
ไอ้ยกูสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฟ้า มือสีส้มเอ้ย
มาแดงละ
เหลือง
โอ้ใหญ่
เอ้าไอ้ริวไปไม่ไม่สะท้อนโอเค อันนี้สีแดงนะใครวะ
สีแดง
ไอ้ปอ
ซัมบอยซัมบอย
อ๋อซัมบอย <laughs> ไอ้เหี้ยปอ
อะไร
ดูจอมึงดิเหี้ยไอ้ปอมึงตั้งค่าไมค์มึงกดพูดยัง
ก็พูดเพลง
ของกูกดเป็นอันนี้อะไรวะถ้าจะไม่ผิดเป็น
ปรับเป็น auto ดิ
Push to Talk
ปรับเป็น auto ปรับเป็น
มึง
auto
เฮ้ยนี่มันเรียงชื่อไง
ขี้หีเฮ้ย
มีเหรอ auto อะทำไงอะ
เอ๊ะแต่ละคำไม่เอีย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันขี้
พิมพ์ไม่ได้แล้วอ่ะ
สามคำไง
เฮ้ย
ดีเลย
อะไร อะไรพวกมึงวะเนี่ย
เฮ้ยต้องอยู่นี่ไหมอ่ะ <laughs> กลายเป็น คุยปอฮีปลายเลย
เนี่ยตอนนี้กูเปิดใหม่ในเกมใช่ไหม
auto เออแล้วต้องปิดไมค์ดิ
ปิดไมค์ดีแต่เออเพื่อความสมจริง
ปิดไมค์ดิสนะเพื่อความสมจริงเพราะอยู่ไกลมันจะไม่ได้ยิน
สมจริงนะ นี่แม่งสุดโหดว่ะ
เพื่อนเพื่อนหายก็
อะ วันนี้เราจะไปเริ่ม
ไม่รู้ตัว
เออเพื่อนหาย
ไปไปนอก
ไปเริ่ม
ไปรู้ตัวแล้ว ไปน้องถือกล้อง
เริ่มเลยเอา
หยิบไปฉาย
ไหนอะกล้อง
หน้ากล้องกด E อ่ะมึงกด R มึงกด R มันจะสลับเป็นกล้องหน้าเห็นปะกด R ดิ เห็นปะกล้องกด R
เออเห็นละ
สลับเป็นกล้องหน้ากด R อีกทีนึงอ่ะคลิกขวาค้าง จะกลายเป็นแน่นแล้วอ่ะแล้วกด looking คือการซูม ซูมได้ปะ
โอ้ซูมได้
อย่างนี้แบบไปอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วแล้วก็กดคลิกซ้ายคือการบันทึกแล้วก็การหยุดอ่ะสมมติกดกดบันทึกไปอ่ะแล้วก็หยุดอ่ะ
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนฉากไปเรื่อยๆโอเคปะ ไป
อ่ะ
เราจะให้ตากล้องถือนะครับ
ถ่ายถ่ายรวดเดียวมันมันได้ไม่ครบไง
ถ่ายรูปเดียวเดี๋ยวแบตหมด
ไป
ต้องถ่ายเปิดคลิป
ไฟนอล
ไม่ได้ถ่ายเลยอะ
ชื่อแม่งอย่างเหี้ย
ถ่ายเปิดคลิปก็ถ่าย เออมันจะมีกับดัก